สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวด่านใหม่นะครับ อ่า หลังจากที่ไลน์ได้อัปเดตนะครับ ด่านเมืองเวทมนต์นะครับ อ่า นี่ฮะ ก็จะมีสิ่งกีดขวางแปลกๆอะครับ แต่เกาะนี้เขาจะเน้นเป็นแบบสิ่งกีดขวางเคลื่อนไหวอะครับ อ่า แล้วเราก็จะมาดูคุกกี้ใหม่กัน อ่า นี่ครับ คุกกี้ชูครีม กับลูกโอ๊กนะครับ อันนี้ลงทะเบียนก็จะได้ฟรีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ลงทะเบียนนี่ก็จะให้ซื้อนะครับด้วยเงิน อ่า เพิ่มระดับเลเวลนะครับ เป็น เจ็ดสิบ ทุกอันเลย แล้วก็อันนี้เป็นเลเวล แปดสิบ อันนี้ก็ส่งหัวใจให้เพื่อนนะครับ ก็จะรับเพชรแล้วก็คะแนน เอ้ย ไอ้กล่องของขวัญนะฮะ อ่า อีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับ อ่า แต่คราวนี้ไลน์เขาปรับเปลี่ยนนะครับ คือจะชวนได้ สามสิบ คนต่อวันนะครับ แล้วก็อีก อีก ห้าสิบ เนี่ย ก็จะไปถัดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แล้วก็นี่ฮะ อีเวนต์ episode นะครับ ก็มีทั้ง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ แล้วก็ Special หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็ ไลน์ Store นะครับ ลดราคาคริสตัลนะครับ โอเค อีเวนต์ทำคะแนนให้ถึง ห้า ล้านนะครับ ห้าจุดหนึ่งห้า เอ็ม นะฮะ นี่นะฮะ ก็ สองร้อย คนก็จะได้รับพวกคุกกี้อะไรเนี่ยนะ ของที่ระลึกจากไลน์เขา อ่า ฉลองการเปิดตัวใหม่ episode สี่ เมืองเวทมนต์นะครับ ก็ทุกอย่าง เอ้ย ทุก ทุกเกาะเลยครับ อย่างกระทั่งเกาะโจรสลัดเนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนด่านทั้งหมดเลย ก็ให้น่าเล่นขึ้น แล้วก็นี่ครับ คุกกี้ซากุระครับ กับถ้วยชาดำนะฮะ โอ้ ทุกคนนี่ชอบมากเลย แล้วก็สุดท้ายครับ อีเวนต์พิชิตเมืองเวทมนต์นะครับ ผมก็ได้ของดีมาหนึ่งชิ้น นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอวดนิดนึง ก็เก็บเงินไว้สี่ล้านก็หมดเลย อันนี้ได้ฟรีนะครับ จากตัวฟรี โอเคครับ อันนี้เป็นเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะได้คริสตัลห้าอัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะได้ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้สี่คริสตัลนะครับ อ่ะ เราก็จะมาทำคะแนนกันเลย อย่าลืมอัพด้วยนะครับ เวล เจ็ดสิบ เนี่ย โอ้โห ได้เหรียญสองเท่าฮะ ไงดี ไงดี เอ้ย ข้ามแล้วกัน โอ้ย เสียดาย แต่ผมบอกไว้ว่าผมเล่นใน อี พี หนึ่ง แล้วว่าเก็บตังค์ได้แบบสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้ย เมื่อกี้นี้แบบ จะละลาย ผมลองเล่นแล้วครั้งหนึ่งผมได้แค่สองร้อยล้านนะฮะ เอ่อ ชนได้ประมาณสามครั้งมั้ง น่าจะใช่ประมาณสามครั้ง อันนี้เขาบอกไว้ว่าที่เห็นที่ต้องเริ่ม อันนี้ต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย ทั้งเพราะว่ามันจะไม่ดองแบบซีซั่นเก่าๆอะครับ โอ้โห เหรียญสองเท่า สุ่มให้ได้อะ จริงๆต้องสุ่มให้ได้ สุ่มไม่ได้นี่ร้องเลย โอ้ช้าจริงเลย เดี๋ยวหยุด โอเคครับ ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูสมบัติกันก่อน ผม ไม่ค่อยจะชินด่านสักเท่าไหร่ ผมก็จะใส่ มีสมบัติน้อยอ่ะ เดี๋ยวผมต้อง อีโวละ โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปเปิดสมบัตินะครับ ทั้ง ไอ ดี ใหม่แล้วก็ ไอ ดี ของผมนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าๆครับ น่าจะได้ดูประมาณสักสายๆหน่อยนึง เพราะอัพโหลดด้วย โอ้ยเหนื่อยมากเลย เปลี่ยนซีซั่นใหม่นี่ไม่บอกกล่าวอะไรกันเลย โอเคครับ กด fast start เลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ คือหลายๆคนเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วว่ากลีบใบซากุระเนี่ย ถ้าตามด่านข้างล่างอ่ะ มันจะอยู่ ใบละ แปดพัน นะครับ ถ้าอยู่บน เอ่อ bonus time นะครับ มันจะอยู่ใบละห้า ห้าพัน นะครับ ส่วน เนี่ยฮะ คุกกี้จัน เอ้ย ไม่ใช่ เยลลี่จันเซี่ยวนี่ชิ้นละ สี่หมื่น นะครับ เราควรที่จะเน้นเก็บ เยลลี่พระจันทร์เนี่ยครับ เยอะๆ เพราะว่ามันเยอะกว่า เอ่อ เยลลี่ปกติทั่วไปอยู่แล้วครับ ที่ผมได้สองร้อยล้านอันนั้นน่ะ ผมไม่ได้ใช้ booster เลยนะ คือเห่อไง เออ นี่ฮะ อันนี้ห้าพัน ห้าพัน เนี่ยฮะ กระจายออกมาอย่างเงี้ยครับ ผมอยากได้ผู้แสงจันทร์น่ะ <laughs> ถ้าผมได้นะ ผมจะรีบมารีวิวเลย จริงๆ อยากได้มาก สมบัติน้องผมก็เปิดแบบ Unlimited ไปแล้วฮะ โอ้โห ได้ สมบัติเพิ่มเพชรนะครับ สี่เม็ดนะครับ อันใหม่ ได้ตั้งสองอันในรวดเดียว แล้วก็ได้มัฟฟินที่น้องผมบ่นๆว่าอยากได้ ก็ต้องดีใจกับน้องเขาด้วย นะฮะ ผมว่าเขาเทพแน่นอน ไม่รู้พี่จะได้อะไรเนี่ย ยังงงกับตัวเองอยู่ เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้ครับ เพราะว่ามันต้องรอให้ถึงครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะครับ เอา นึกว่าจะขึ้น bonus time ถ้าผมเล่นไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งเล่นเป็นครั้งที่สองนะครับ โอเค สี่สิบล้านแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา ต้องมองกล้องด้วยอ่ะจริงๆ โอ้ยพลาดหนึ่งอัน น้องผมบอกว่า พี่ต้นเล่นสดเลยนะ อ่ะ พี่ก็เล่นสดให้ดูแล้ว ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ตานี้ ถ้าเล่นเก็บคะแนนคงไม่เล่นห่วยขนาดนี้แล้ว อันนี้ลองขำๆฮะ เล่นขำๆดู อ่า นี่ฮะ ผมชอบมากเลย โสม อ้าว นั่นไง ผมว่าแล้ว อยากได้ชิ้นส่วนอะ เร็วๆ แต่ตัวนี้ผมไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะเนี่ย เพราะว่า โอ้โห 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 สุดยอด เดี๋ยวคุกกี้ตัวต่อไป น่าจะเป็น ไอ้คุกกี้ชูครีมอะครับ ผมไม่ได้รีวิวเลย แต่ผมชอบซากุระมากกว่าฮะ ก็เลยมารีวิวตัวนี้ก่อน ผมว่าจริงๆอะไม่ควรที่จะมาสองตัวพร้อมกันหรอกนะ จริงๆ เพราะว่ามันจะทำให้แบบ ยังไงอะ ไม่เล่น ไม่เล่นชูครีมแล้วไม่เล่นซากุระอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ชอบชูครีมนะ ผมนี่รอซากุระ แต่ว่าคงจะไม่เล่นชูครีมแล้วล่ะ คงเล่นขำๆ เนี่ยฮะ ต้องหมอบนะครับ ก็เหมือนใน episode สองนะครับ ในด่านสุดท้ายต้องหมอบหมอบอะครับ เออ ผมลืมบอกไป หรือบอกไปแล้วไม่รู้ คือว่าด่านมันเปลี่ยน คือว่ามัน มันแบบ มันด่านมันเปลี่ยนใช่ไหม ก็ทำให้ง่าย ง่ายขึ้นแบบใน อี พี สามอะครับ ง่ายมากเลย ผมเล่นดู โอ้โห สุดยอด จุ๊บ มีคนบอกว่ามันกระตุกอะครับ อืม ผมว่าไม่กระตุกนะ เฉยๆอะ โอ้โห ผมชอบมากเลยนะ แปดสิบสามล้านละ นี่ฮะ ด่านนี้ ต้อง เล็งเยลลี่ไว้อย่างเดียวอะครับ อย่าไปเล็งอย่างอื่น อย่าไปเล็งตัวสิ่งกีดขวาง ให้เล็งเยลลี่อย่างเดียวครับ เนี่ยฮะ เพราะว่ามันจะมีหนอนกินหนังสืออยู่ หนอนน่ากลัว มากเลย โอ้ยตาย ตอนนี้ผมอยากได้กระป๋องดำแล้วอะ เดี๋ยวดูนะครับ โบนัสหมีก็มีพุดา เอ้ย มีพุ ซากุระนะครับ เนี่ยฮะ ใครบอกว่าไม่มี มีนะครับ เยลลี่แสงจันทร์ก็มีนะครับ ใครบอกไม่มีนะ อืม โอเค เก้าสิบแปดล้านฮะ ผมว่าดาวสุดท้ายนี้ผมชนกระจายเลย โอเค ซากุระได้เปรียบคือว่ามันเล่นง่ายตอนที่มัน โปรยดอกซากุระเนี่ยครับ ผมว่ามันเล่นง่ายกว่าชูครีมนะ ชูครีมมันต้องแบบ คนมีโชคจริงๆอ่ะ บางครั้งก็เสกผ้าบ้าง อันนั้น ผมว่าเหมือนกับ เอ่อ แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ <laughs> เหมือนมากเลย เมืองเวทมนต์ด้วย แล้วก็ มีเจ้าชูครีมถือไม้คทา เฮ้ย ไม่กล้าเงยเก็บอ่ะ อ๋อ นั่นไง โอเค ผมก็เป็นตัวผัดนี้ด้วยกัน เออ ผมก็รีวิวสองตัวเลยดีกว่าเนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเสก เดี๋ยวสักครู่ อ้าวโห ชนไปแล้วครับ หนึ่งดอก เดี๋ยวต้องรอมันเสกอะครับ นี่ฮะ โอ้โห โชคดีมาก มัน มันไม่บ่อยหรอกครับ ที่จะเสกขนาด โอ้โห เสียดายข้างล่างอ่ะ อืม ผมไม่รู้นะว่าใน episode หนึ่งนี่มันจะมีพลุดาวอยู่ข้างบนหรือเปล่า แต่ผมว่าง่ายนะ เก็บตังค์ก็แบบกระหน่ำเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห อ้าว นั่น แหม ทุ่มหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ พอเล่นครั้งที่สองอ่ะ ให้อภัยกันด้วย <laughs> เดี๋ยววันที่สิบแปดนี้ผมอาจจะไม่ว่างนะครับ น้องผมก็เหมือนกัน เพราะว่าต้องเปิด เปิดโรง โรงเรียนเปิดฮะ อ่า ด่านนี้ผมชอบมากเลย ผมชอบมากเลย เป็น เป็นด่านไคลแม็กซ์เลย เฮ้ยเฮ้ยชอบชอบ คิดถึงใน episode หนึ่งอะครับ แต่ก่อนนี้ ด่านด่าน slow อ่ะเฮ้ยจะอือหือ โอ้ยไม่ถึงนะครับโอ้โหเฮ้ยทำไมไม่ถึงวะ ปกติมันน่าจะถึงนะ อ่ะดูแบบกาไปแล้ว โอ้โหได้ชิ้นส่วนฮะอย่าเพิ่งดีใจไป โอเคครับ แล้วเราก็จะมา รีวิวอะไรดี โอ้โหดูน้องผมสิ สุดยอดเลย สองแปดเก้าไม่ใช่ห่วยนะคะแนนโอ้โห อ๋อน้องผมเขาเน้นอึดฮะ สุดยอดสุดยอด แล้วก็มีอะไรอีกนะ นี่ฮะผมก็ทำภารกิจไปแล้วผมได้นี้ไง ตั๋วตั๋วฟรีเนี่ย เนี่ย ก็สุ่มได้ก็ดีใจมากเลยเนี่ยฮะ ผมผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเล่นไม่มี slow energy นะ ยังได้สองสองสองหกเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้า คงจะเป็นคลิปเปิด กล่องสมเปิดกล่องสมบัติแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อธิบายเรื่อง เพจมั่งดีกว่า อ่าเพจลูกโอ๊กนะครับก็ความสามารถก็จะผลิต potion นะครับเล็กๆครับแล้วก็รวมกับปาปาร์ตี้เยลลี่หมีถ้าคู่กับ เดี๋ยวผมไอ้นี่เลย อ่ะมันก็จะเพิ่มเวลาปาร์ตี้เยลลี่หมีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพิ่ม ส่วนนี้ก็ ผมต้องไม่ได้ศึกษามาก่อนฮะลดความเสียหายในการชนนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ดีนะฮะลดความเสียหายในการชน โอเคครับเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนครับ บายครับ